อ่ะ เออ ไปแล้วบ๊ายบายไปเลยไปเลย ไปเลย <laughs> นั่งกินใหญ่เลย <laughs> น้องดำอยู่ไหนอ่ะ เขารอเลย <laughs> เอาอีกไหม เออกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย เริ่มแล้วนะน้องดำไปไหนโดนไล่เลยโดนเจ้าถิ่นไล่เหรอ เออเขากินแต่เม็ดนี่หว่า <laughs> โอ้ยใหญ่ใหญ่เจียว อร่อยเลยเหรอน้องน้อย <laughs> ไม่เหรอไม่พอหรอก น้องๆเอ้ยกินแต่เม็ดเหรอ อะไรอุ้ยจะหล่น <laughs> เอาจะหล่นก็เลยเก็บเลย <laughs> ไปจับสองมือเลยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นสีดำหายไปไหน นี่แหละเจ้าถิ่นตัวจริง <laughs> กินใหญ่เลยโอ้โห เอาอีกไหมครับ อ้าว เออดูรีบกินใหญ่เลย ทิ้งแน่เลย <laughs> อือหือ เอาไหมครับอ่ะ เอออันนี้นี่ โอเค <laughs> อืม โอ้ยเนาะ <laughs> กินใหญ่เลย เออ <laughs> กินเฉพาะเม็ดนะ น้องลอกน้อยน้องลอกน้อยตัวดำหายไปไหนวะ นี่มันไล่เขา <laughs> เจ้าถิ่นน้อย ตัวเล็กกว่าเขาจะดุกว่าเขาอีก อ่ะไปแล้วเหรอ อิ่มแล้วไปแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว โอ้โหไปแล้วไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย